อากาศเย็นลง
อืม
เฉยๆผมเฉยๆ
เพราะตัวแกอ้วนตัวฉันอ้วนมาไม่รู้สึกอยู่แล้ว
<laughs>
ต่อให้อากาศเย็นแค่ไหนเราก็ไม่มีความรู้สึก
จะบอกว่าเพื่อออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ด้วยครับผมออกกำลังกายเฮ้ย
อุ้ยที่ไหนเนี่ยหมอกเต็มเลย
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้ยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอากาศวัดอุณหภูมิได้ต่ำสุดเนี่ย10
โอ้
องศานะฮะ
โอ้เริ่มเย็นแล้ว
ตอนนี้คนแห่ขึ้นดอยกันมากๆเลยไปชมจุดชมวิวกันโดยปกติ12 องศา
ครับ
คืออีก7 วันวันที่
ฮะ
25 ถึง 29 ที่กำลังจะถึงนี้นะฮะ
ครับ
ขอบอกเลยครับอุณหภูมิจะต่ำลงอีกอุณหภูมิจะลดลงอีกเพราะฉะนั้นจะมีอากาศเย็นมีหมอกหนาในตอนเช้า
ค่ะ
อีสานตอนบนนะฮะอีสานทั้งหลายเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยรวมไปถึงภาคเหนือเนี่ยคุณเตรียมรับลมหนาวกันได้เลย
ว่า
อืม
ปีนี้รับรองว่าลมหนาวหนักกว่าปีที่แล้ว
โอ้ยดีอ่ะอยากดูทะเลหมอก
เออนี่รอรับเลยนะรอรับลมหนาว
ปีนี้ คิดถึงหนองคายจังเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหหนองคายก็แบบว่าถ้าสมมติขนาดตอนเที่ยงนะถ้าสมมติหน้าหนาวนะ
ครับผม
อือหือ
เหมือนเปิดแอร์ เหมือนเปิดแอร์ทั้งเมืองอะ อากาศแบบเลิศมากแล้วอยู่ริมแม่น้ำโขง
อยากให้ไปเขาค้ออันที่จริง
โอ้โหอันนี้สุดยอด
เขาค้อที่สุดยอดพี่ย่า
อันนี้สุดยอด
คือทะเลหมอกนี่คือแบบผมก็ไม่เคยเห็นนะพอเข้าไปปุ๊บตื่นเช้าโอ้โห บรรยากาศได้ไปกับแฟนแล้วเราอ้วนด้วย
แล้วตอนนี้เลิกกับแฟนแล้วไปกับใครอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเลยว่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บ
<laughs> โ
หยุด
ใช่ไหม
ถ
ลงอ่างหรือยัง
ฮะ
หยุดลงอ่างไปปรับอุณหภูมิในอ่างก็ได้
ก็คุณให้ราคารถผมทำไมล่ะ ถ้าคุณ
อันนี้นี่เรามาทายกันนะว่าปีนี้กรุงเทพจะหนาวกี่วัน
ปีที่แล้วหนาวนานนะ
นานนาน
ปีที่แล้วเป็นเกือบเดือนนะ
อ่ะมาดูซิว่าปีนี้กี่วันกี่วัน
มี ช่วงหนึ่งที่แบบว่าคนใส่เสื้อกันหนาวฮิตกันมากในกรุงเทพใช่ไหมเจ๊
ถูกปีที่แล้วเนี่ยเกือบเดือนนะ
เออ
ธันวาต่อมกราคมเนี่ยเกือบเดือนนะแล้วเราจำได้ไหมว่ามันถึงมกรากุมภาเนี่ยมันยังมีอากาศเย็นๆกลับมาบ้างบางช่วงบางตอนเลย
อืม
ใช่ครับ
มันมาเป็นระลอกเนาะ
มันมาเป็นแล้วแต่ปีนี้เขาบอกเนื่องจากมันแห้งแล้ง ปีนี้ประเทศไทยแห้งแล้งประเทศในปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเอาโอกาสที่มันจะหนาวกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสสูง
ครับ
อ่ะก็ต้องรอดูกัน
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าเราแห้งแล้ง
ขอให้หนาวนานๆหน่อยเนาะ
ใช่
อย่าไปพูดอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ชาวบ้านจะด่า
ทำไมอ่ะ
ต่างจังหวัดเวลาหนาวเขาตายกันนะ
อ๋อไม่นี่เราพูดถึงกรุงเทพสิพูดถึงกรุงเทพกรุงเทพ
พูดกรุงเทพขอให้นาน
เป็นไงอะเจ๊
ๆเป็นอะไรใครเหยียบเท้าอ่ะ
เปล่าขำไหมล่ะเจ๊โอ้โหนี่ถ้าอยากชมความสนุกแบบนี้เน้นๆเนี่ยต้องทำยังไงครับ
อ๋อ กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยฮะ